เกิดสองห้าสี่สามค่ะพี่น้องค่ะสองห้าสี่สามนะคะนี่ค่ะแล้ววันนี้เพิ่นก็สิไปติดเอ้ยไปตัดกระจกเป็นแผ่นๆเดี๋ยวไปติด อุโบสถแบบใดแอดสิผ้าพี่น้องไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเนาะค่ะว่าวิธีติดกระจกแล้วสิส่องไปหอดใสต่อใสเนาะค่ะพี่น้องค่ะเทวบุตรเทวดาเพิ่นก็สิได้เห็นนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะว่าเฮาร่วมสร้างอุโบสถนำกันนะคะพี่น้องเด้อประดับประดาให้ เหลื่อมนะคะแล้วก็ให้ซ่องไปหอดไก่เด้อกระจกนี่ซ่องหอดไก่เด้อค่ะพี่น้องเฮามาไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันนะคะ การบูชากระจกเนี่ยก็แล้วแต่ศรัทธาเนาะค่ะพี่น้องแผ่นละสิบบาทเนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้วแต่เฮาสิ บูชาจักบาทก็ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเอาไปรับชมรับฟังนะคะน้องหนูดีเนาะไปเบิ่งอุโบสถพร้อมๆกันเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะตามแอดมาค่ะพี่น้องค่ะจะพาไปซ่องอุโบสถ
อันนี้เอาไปนำ เอาไว้สาธุแล้วก็ไว้ตรงนั้น
ซึ่ง ใส่กระจกติด
มันก็ยิงเข้มที่ถือไปนำปอปาหน้าที่ถือไปนำ
อ่าอุโบสถ
เอาสาธุแล้วเอาไว้ในกล่อง
มันยิงเข้มที่ถือไปนำ มันยิงเข้มที่ถือไปนำสวยๆสิ
ไปพิมพ์ไปพิมพ์ เอากระจกมาไว้พี่นะเดี๋ยวสร้างพระสิมาเอาไปตัดเอาดอก
ถ้าเป็นลวดลายเป็นลายดอกไม้ลาย
อ่า โอเค โอเคเดี๋ยวไปถ่ายอกกับองค์ปู่องค์ย่าทั้งหนาเด้อลูกเด้อ แล้วแม่ส่งให้ ค่ะสาธุสาธุ
นี่แหละค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะกระจก ที่
ลูกๆยี่นั่นก็เบิ่งตัวดีฝาก เอฟ ซี นั่นเด้อ ถ่ายกับองค์ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาเขาทั้งหนา
โอ้ยงามค่ะปูก็ได้ พี่น้องค่ะแผ่นกระจกที่ทางช่องให้ ว่าอ่าถ้าท่านใดที่จากจะร่วมบริจาคกระจกกันนี่ละค่ะพี่น้องค่ะนี่ นี่ค่ะพี่น้องคะเพิ่นจะมาตัดเป็นแผ่นเป็นแผ่นประกอบเพชรทั้งเบิดอุโบสถเลยค่ะพี่น้องค่ะ องค์ปู่ก็งามงามเหลื่อมหยาบหยาบพี่น้องเอ้ยจะเป็นสะอ่อนนี่
งามเนาะ
จ้าโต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  ซึ่งเดินทางมาเมื่อนี้กับคุณตาคุณยายกับน้องหนูดีเด้อพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี ค่ะ พาคุณตาคุณยายกับน้องหนูดีทำบุญค่ะ ซึ่งองค์ปู่ก็มีแต่องค์งามๆพี่น้องค่ะเหลื่อมหยาบหยาบ ซึ่งวัดที่อยู่นี่เป็นวัดที่เอากระจก ที่ให้ทั้งช่องเอาให้เบิ้งล่ะค่ะพี่น้องทั้งโบสถ์ทั้งศาลาเลยเป็นกระจกหมดค่ะพี่น้องค่ะ ทำด้วยกระจก ทั้งหลังค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ สนใจอยากจะร่วมทำบุญกระจกน้ำตามกำลังศรัทธาเด้อพี่น้องค่ะซึ่งเพิ่นจะมาแปะอุโบสถจังสี่ละค่ะ ทั้งหลังใช้กระจกทั้งหลังค่ะ สวยงามมากเลย น้องหนูดีขอพรย่าศรีปทุมมา
สาธุสาธุ
และพี่น้องขออยู่เด้อแอดคุณขอ
วันนี้ก็ ขอพรปู่ต่อค่ะหนูดี
หนูดีขอพรย่าศรีปทุมมา
สวยเนาะ
ต่อไปก็จะขอพรปู่ศรีสุโธค่ะพี่น้องค่ะ โอ้จะมันงามเด้หยาเอ้ย โบสถ์เพิ่นทำโดยกระจกทางหลังค่ะพี่น้องค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อพ่อรวยเฮ็ดยังไงค่ะ
แต่ว่าตัวนี้บ่ได้มันสิสอบมาค่ะ
อืมสาธุ ค่ะน้องหนูดีจะได้มาขอพรปู่ศรีสุโธนะคะ
อืม
ค่ะหนูดีเดินทำบุญไหว้ปู่ย่าค่ะ
ค่ะพี่น้องคะมันทำบุญโดยเฉพาะนะคะพี่น้องค่ะ ขอตัวดีตัวเด็ดฝากก่อน
องค์ปู่ก็สวยงามมากเลยค่ะ
ขอพรนะคะมาเด้อจ้าขอพรค่ะจ้าอันนี้กีกันเอง
ขอพรเลย
หืม
มีกันเอ็นจีเลยขอแป้งเลยค่ะ
สามเที่ยนั่นแหละเห็นมั้ยกระตุ้มนั่นเออนั่นแหละทำบ้านน้ำลุงอ่ะเออ
สาธ
สาธุุ
เสียงดังก็ไปว่าน
บ้านป่าเมืองเหนือ
บ้านป่าเมืองเหือง
บ้านป่าเมืองเหนือ ประตูเขาแล้วมันเนาะ ของพลังสุดเนาะ
ค่ะพี่น้องค่ะ องค์ยาก็งามงามค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ องค์ปู่องค์ย่าก็งามงามพี่น้อง ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะองค์ปู่องค์ย่าก็งามงามพี่น้องค่ะ กราบไหว้ขอพรปู่ย่าทั้ง ศาลาค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะกระจกสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่สนใจอยากจะบูชากระจกตามคำลั่งศรัทธาพี่น้องค่ะ มาติดตามโบสถ์ตามอย่างเงี้ยสิละค่ะมีแต่กระจกล้วนๆเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ เดี๋ยวพาไปไหว้พระขอพรปู่อยู่ในโบสถ์กันค่ะ
ขี้หอมเลยค่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ หนึ่งประวัติเพิ่นเนาะค่ะลองดูลองโศกนำนะคะพี่น้องลองโศก โศกนะคะพี่น้อง แม่ไม่เคยขี้หอมเคยเป็นยังไง แม้กระทั่งแม้กระทั่งขี่ก็ยังหอมเลย อืมอันไหน เนี่ยผู้บานเคยได้ยินบ่ โอ้ อืม แสดงว่าขี้มันหอม
ค่ะพี่น้องค่ะ พาน้องเพิ่นตะเวนทำบุญเนาะพี่น้องมื้อนี้วันศีลค่ะ น้องหนูดีตะเวนทำบุญค่ะวันนี้วันพระค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะ พาน้องวันทาตาพายายทำบุญค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ ค่ะอยู่ที่วัดป่าเมืองเหืองค่ะพี่น้องค่ะ
พี่น้องท่านใดรู้ประวัติผู้ที่พ้องกับคอมเมนต์ใต้คลิปบอกกันได้เด้อ
สวยงามมากค่ะพี่น้องค่ะองค์ปู่ก็งามงาม
เป็นไงลูก
ค่ะ
อืม สีสีแบบงามมาก นี่ลูก เป็นตัวอะไรลูก เห็น ฮะ
ยายเห็นงาม
งาม
ปูเห็นงาม ปูแรงยาเห็นงาม
อ๋อนั่นเอาหัวใส่เอาหัวใส่
อืม
ใส่ในมือเพิ่นเออสาธุสาธุ
แต่ปูเห็นเออ
อืม พาน้องเพิ่นเดินตะเวนทำบุญค่ะพี่น้องค่ะ
งามดีจัง
งามเนาะ นะ
สวยงามมากเลยปู่ค่ะ ปู่สวยงามมากเลยค่ะ
ทางนี้ปู ทางนั้นยา
อืม
ค่ะทางนี้จะเป็นหญ้าค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะเป็นบุญตาพี่น้องค่ะ
งามอะไรไม่รู้สิใครลูก
เป็นบุญตาที่ได้มาค่ะสวยงามมากเลยค่ะ
เหลืองอลามงามตา
ค่ะ
ฝากถึง เอฟ ซี เนาะค่ะที่บูชากระจกเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะยังมีส่วนร่วมเนาะค่ะ ยังมีส่วนร่วมในอุโบสถนี้ค่ะได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะกระจกก็แค่ละสิบบาทค่ะพี่น้องค่ะก็เลยแพงค่ะ
ค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งดูค่ะเรื่องอารามทั้งหลังเลยค่ะทำด้วยกระจกล้วนๆนะคะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่อยากจะบูชากระจกเดี๋ยวทางช่องจะแปลหมายเลขโทรศัพท์ให้ค่ะ จะได้ส่องขึ้นไปทั้งสวรรค์ชั้นฟ้าสิได้สะท้อนเอาแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครอบครัวค่ะพี่น้องค่ะสะท้อนเอาสิ่งบ่ดีออกจากชีวิตค่ะพี่น้องมีความเชื่อเป็นเช่นนั้นค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะพี่น้องค่ะเป็นกระจกทั้งหลังเลยค่ะโบสถ์อุโบสถโบสถ์ค่ะ โอ้ยสะอ่อนความงาม ค่ะ ค่ะ คุณนะพี่น้องกระจกเหลื่อมเยียบยาบเยียบยาบอยู่กระจกสีทองค่ะ ซึ่งทางช่องกา มารอบก่อนทางช่องก็ได้บูชาทำบุญไปน้ำเพิ่นไปสิบแผ่นแล้วค่ะพี่น้องค่ะ สิได้สะท้อนเอาแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครอบครัวเนาะสิ่งใดบ่ดีก็ให้สะท้อนออกไปค่ะพี่น้องค่ะมีความเชื่อว่าจังสันค่ะ ค่ะองค์ปู่องค์ย่าสวยมากเลยค่ะ อยู่ที่วัดป่าเมืองเหืองค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ที่จังหวัดบึงกาฬค่ะ ค่ะ
จ้าค่ะพี่ใจห้องเลย
ค่ะ ค่ะกะ เดี๋ยวทางช่องจะขอตัวลาด้วยค่ะพี่น้องเด้อค่ะสำหรับในทางตัวเลขของน้องหนูดีก็หาศูนย์นะคะพี่น้องค่ะห้าศูนย์กับหกสี่เนาะค่ะท่านไหนชื่นชอบประจัดท่านใดคัดกระพานค่ะซึ่งมื้อนี้พาน้องเพิ่นตะเวนทำบุญค่ะพี่น้องค่ะวันศีลกะ
ไป เรียนแนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะซึ่ง
น้องคนไป
ค่ะ
ทำพุ่มเนาะค่ะ ก็สิได้
พี่เพิ่นขอพรกับย่าค่ะพี่น้องค่ะ
สี่หกนะคะพี่น้องค่ะสำหรับตัวนี้ตัวนี้นะคะน้องคนไปทำพุ่มเนาะค่ะได้
ค่ะ ค่ะ
หกห้าสี่สี่หกนะคะนะคะนะคะ